สื่อกัมพูชานะครับไม่พอใจว่าสื่อประเทศไทยอย่างบางกอกโพสต์ดันไปเขียนบทความว่ากัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียซะอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วสื่อบางกอกโพสต์ก็ไม่ได้เป็นคนเขียนนะครับแต่เป็นสื่อต่างชาติที่มีชื่อว่า AFP ที่ได้รายงานข่าวนี้เอาไว้ ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกๆคนนะจ้าวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมสำหรับในคลิปนี้ก็จะเอาเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับคนกัมพูชามาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันเหมือนเดิมโดยในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมันมีนักวิชาการคนหนึ่งที่เป็นชาวกัมพูชาเขามีชื่อว่าเขียวกัญญาฤทธิ์ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยแกก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศของกัมพูชานะ โดยแกเนี่ยได้ออกมาตำหนิสื่อของทางประเทศไทยอย่างบางกอกโพสต์ โดยแกนะครับให้ข้อมูลประมาณว่าบทความของหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เนี่ยที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2524 ซึ่งก็คือวันนี้นี่แหละพูดถึงโครงการพัฒนาเกาะเพชรเพื่อดึงดูดการลงทุนก้อนใหญ่ก้อนโตในกัมพูชา และในเนื้อหาใจความสาระสำคัญเห็นบอกว่ากัมพูชาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติเนื่องจากกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชีย ตรงนี้นี่แหละที่นักวิชาการชาวกัมพูชาคนนี้เขาได้ออกมาติเตียนว่าสื่อบางกอกโพสต์ทำไมถึงไปอ้างว่ากัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชีย เพราะในความเป็นจริงมันไม่ใช่ ซึ่งทว่าเรื่องนี้นะครับในความเป็นจริงแล้วทางบางกอกโพสต์เขาก็ไม่ได้เป็นต้นเรื่องนะครับที่เขียนบทความอะไรแบบนี้ออกมา มันเป็นบทความที่แปลมาจากสื่อต้นเรื่องที่ชื่อว่า AFP ซึ่งสื่อนี้เนี่ยก็เป็นสื่อเหมือนกับเป็นสื่อภาษาอังกฤษแบบเต็มรูปแบบแล้วก็มีแปลมาหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นไต้หวันสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ไทยหรือแม้กระทั่งกัมพูชาก็ลงบทความอันนี้เอาไว้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ลงเป็นภาษากัมพูชาด้วยนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนักวิชาการกัมพูชาท่านนี้ถึงได้จวกว่าเป็นแค่สื่อของประเทศไทยที่เขียนอะไรออกมาแบบนี้ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเขาก็เขียนกันทั่วทั้งโลก และประเด็นนี้แหละที่มันก็เลยทำให้เกิดเป็นดราม่าเล็กๆขึ้นมาทำให้คนกัมพูชาเนี่ยไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่เพราะอย่างที่รู้กันคือคนกัมพูชาเป็นชนชาติที่ค่อนข้างจะเชื่ออะไรง่ายๆนะครับพอมีข่าวอะไรที่มันเสียหายเกี่ยวกับเรื่องภายในประเทศและยิ่งมันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วยเนี่ยก็จะเป็นเดือดเป็นร้อนกันเป็นพิเศษก็เลยมีคนแห่แหนเข้ามารุมคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมด ทีนี้เรามาดูความคิดเห็นของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่กัมพูชาเข้าใจผิดว่าสื่อประเทศไทยไปเขียนว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าในตอนนี้เขมรพยายามที่จะพัฒนาประเทศกันอยู่ในทุกที่มีแต่ความเจริญและมีเสรีภาพสิ่งนี้แหละที่จะทำให้ข้างบ้านเราหยุดพูดพวกเขาพยายามที่จะดูถูกเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องร่วมมือกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆพวกเขาชอบที่จะด้อยค่าเราเราจะต้องเข้มแข็งในตอนนี้เราเติบโตในทุกๆด้านสักวันเราจะหลุดพ้นจากเรื่องแบบนี้เราจะต้องกลายเป็นที่หนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายิ่งพวกเขาดูถูกเราเท่าไหร่เราก็จะยิ่งพยายามมากเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในตอนนี้กัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่ยากจนที่สุด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศกัมพูชาไม่จนหรอกครับแต่ประชาชนนี่แหละที่จนบางคนยังไม่มีบ้านจะอยู่กันอยู่เลยมีแต่คนใหญ่คนโตเท่านั้นแหละที่มีเงิน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสรุปแล้วจะให้เชื่อบทความหรือเชื่อนักวิชาการเท่าที่ผมรู้ในตอนนี้เรายังอยู่ภายใต้ประเทศลาวอยู่เลยไม่ใช่หรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า จำเป็นจะต้องให้คนที่เขียนบทความนี้เดินทางมาที่กัมพูชาและเห็นด้วยตาของพวกเขาเองว่าในตอนนี้พวกเราพัฒนาไปไกลมากขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเหรียญมักมีสองด้านคนในเขมรรวยล้นฟ้ามีทรัพย์สินมากจนเหลือเชื่อมันก็มีแต่คนจนก็จนมากขนาดที่ว่าในแต่ละวันยังไม่รู้จะหาอะไรกินเพราะไม่มีเงิน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับความคิดของลุงนะบทความที่เห็นมีทั้งส่วนถูกและส่วนผิดกัมพูชายังมีคนจนอยู่ค่อนข้างเยอะและมีหลายๆคนที่อพยพไปอยู่ที่ประเทศไทยซึ่งถ้าพวกเขาจะบอกว่าเราเป็นประเทศที่จนมันก็ไม่แปลกเพราะพวกเราจำเป็นจะต้องไปทำงานที่ประเทศบ้านเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเขมรบางคนยอมรับความจริงไม่ได้อยากจะได้ยินแต่คำว่าเขมรดีเขมรสุดยอดมันก็แค่นั้นแหละ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า กัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่ยากจนนั่นหมายถึงกัมพูชาเป็นประเทศที่รวยใช่ไหมแล้วทำไมประชาชนจะต้องมอบที่ดินให้กับบริษัทต่างชาตินี่หมายความว่าหลังจากที่เราเสียที่ดินให้กับต่างชาติเราจะกลายเป็นคนรวยหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าหากดูจาก GDP ก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นประเทศที่จนแต่จะฟันธงแบบนั้นมันก็ไม่ถูกในตอนนี้เราพยายามปรับปรุงประเทศของเราอยู่ ผู้นำกัมพูชาของเรามีกลไกอะไรในการพัฒนาประเทศตรงนี้แหละที่สำคัญคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่ลุงพูดมันคือความจริงประเทศเพื่อนบ้านชอบเขียนข่าวให้ร้ายประเทศของเราเป็นจำนวนมากและมักจะกระจายข่าวในสิ่งที่ผิดให้กับชาวต่างชาติรู้ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวและนักลงทุนไม่เดินทางเข้ามาที่ประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยจะบอกว่าเราจนก็ไม่แปลกพวกเขาคงจะคำนวณจากแรงงานจากบ้านเรานี่แหละที่เดินทางไปที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาไม่เคยมองเราในทางที่ดีพวกเขากลัวการเจริญเติบโตของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใช่บ้านเราเป็นประเทศที่รวยดูสิแต่ละคนไม่มีการมีงานทำกันเลยแต่ก็ต้องอยู่ให้ได้ในแต่ละวัน คอมเมนต์นี้น่าจะเข้ามาประชดประชันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยยังให้ร้ายยังไงกับกัมพูชาก็อย่าไปสนใจปล่อยให้พวกเขาทำไปเถอะเราห้ามพวกเขาไม่ได้อยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราควรที่จะใช้บทความนี้เพื่อปลุกใจให้คนเขมรทุกคนตื่นตัวและพัฒนาประเทศไปด้วยกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่บอกว่ากัมพูชาจนที่สุดแต่ทั่วทั้งเอเชียก็บอกว่ากัมพูชาจนที่สุดขอโทษที่ผมพูดความจริงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใช่เลยพวกเขาพูดเพราะภาคการส่งออกของเราสู้พวกเขาไม่ได้เราจะต้องพยายามพัฒนาตัวเองใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องภาคการเกษตรอย่างที่รู้กันกัมพูชาเป็นประเทศเกษตรกรรมรวมถึงเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยเพียงแต่พวกเขาดำเนินนโยบายการส่งออกก่อนเราและเพิ่มการส่งออกอย่างต่อเนื่องหากเราพยายามขยายตลาดส่งออกของเราให้ทัดเทียมกับพวกเขาไม่นานต่างชาติก็น่าจะพร้อมลงทุนเป็นจำนวนมากที่กัมพูชาเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยบอกเขมรจนแต่เชื่อเถอะคนเขมรไม่จนเท่าคนไทย ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนกัมพูชามาตอบด้วยนะครับเขาบอกว่ากรุณาดูความจริงด้วยดู GDP ของพวกเราสิยังห่างพวกเขาอีกไกลจงใช้คำสบประมาทของพวกเขาเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาเศรษฐกิจของเราจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็ไม่แปลกที่ประเทศไทยจะบอกว่าเราเป็นประเทศที่จนเพราะคนเขมรเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยเป็นล้านๆคนเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมเคยเดินทางไปที่ประเทศไทยไทยกับกัมพูชาในตอนนี้แทบจะเจริญไม่ต่างกันแต่คนไทยส่วนใหญ่ยังคิดว่าเราเป็นประเทศที่ไม่เจริญ และเราจนกว่าพวกเขามันอาจจะเป็นเพราะเราใส่ใจกับอารยธรรมและวัฒนธรรมเก่าแก่แต่พวกเขาใส่ใจกับการส่งออกและการท่องเที่ยวนั่นทำให้เกิดช่องว่างทำให้กัมพูชาถึงดูเหมือนกับว่าไม่มีความเจริญเทียบเท่ากับประเทศไทยแต่หากวัดกันที่การอยู่อาศัยของคนกัมพูชาผมมั่นใจว่าของเราเนี่ยดีกว่าบางประเทศในเอเชียแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบางกอกโพสต์เป็นหนังสือพิมพ์ที่เก่าแก่ที่สุดและได้รับการเคารพที่สุดในแถบเอเชีย ถ้าเขาเขียนข้อความแบบนี้นั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องจริงและเป็นสัญญาณเตือนให้เราชาวกัมพูชาได้ทราบว่าเราควรที่จะร่วมมือกันและพัฒนาประเทศให้ดีมากกว่านี้ ก็ประมาณนี้ ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของคนกัมพูชานะหลักๆก็จะคอมเมนต์ แบ่งออกเป็น 40 แล้วก็ 60% นะครับ 60% เนี่ยก็จะมั่นใจว่ากัมพูชาไม่ได้จนอย่างที่สื่อบางกอกโพสต์เขาบอกเอาไว้นะครับแต่อีก 40% ก็ยอมรับว่าประเทศเขมรเนี่ยจนจริงๆ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากจะถามความคิดเห็นของนะก็อ้างอิงจากสื่อต่างประเทศเขาเลยกันละกันนะ เพราะสื่อต่างประเทศหลายๆสื่อก็ได้เขียนบทความเอาไว้ลักษณะนี้คล้ายๆกันนะครับคือกัมพูชาเนี่ยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชาชนตกงานมากที่สุดในโลกเรียกได้ว่าติด1ใน10ของโลกนะครับอันนี้ไม่ได้นับเฉพาะแค่เอเชียนะ ซึ่งถ้าหากบ้านเขามั่นอกมั่นใจว่าประเทศของเขาเนี่ยไม่ได้จนนะครับยังไงก็เอาตามที่พวกเขาสบายใจกันละกันคือเหมือนกับว่าพวกเขาเชื่อเฉพาะแค่ในสื่อของประเทศบ้านตัวเองเท่านั้นนะครับสื่อต่างประเทศเนี่ยลงข่าวอะไรก็แล้วแต่ก็ปิดหูปิดตาไม่เชื่อไปซะทุกเรื่องนะครับ ส่วนสำหรับประเทศไทยเนี่ยในตอนนี้ก็ไม่ต้องสืบนะเพราะล่าสุดทางสื่ออย่าง The Times หรือว่าจะเป็น The Telegraph เนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มี GDP ดีที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้ก็ติด1ใน 5 ของอาเซียนด้วยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนกัมพูชาเขาถึงได้มั่นใจขนาดนั้นว่าประเทศของเขาเนี่ย มีความเจริญเติบโตอยู่ในระดับใกล้เคียงกับประเทศไทยนะครับสงสัยพวกเขาอาจจะลืมไปนะครับว่าถึงแม้พวกเขาจะพยายามพัฒนาประเทศกันไปได้ไกลมากขนาดไหนประเทศอื่นเขาก็มีการพัฒนาประเทศเหมือนกันนะครับไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะเอาง่ายๆนะครับณตอนนี้เนี่ยแค่เฉพาะรถไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยก็มีเป็น10สายแล้วนะส่วนประเทศกัมพูชาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเพียงแค่สายเดียวเท่านั้นนะครับแค่นี้ก็ตามกันแบบไม่เห็นฝุ่นแล้วอ่ะก็ประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปของนาด้วยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ